วิธีทำหมึกผัดไข่เค็มแบบง่ายๆ วัตถุดิบ ปลาหมึกสด สามร้อย กรัม หั่นแว่นหรือเป็นชิ้นตามชอบ ไข่เค็ม สอง ฟอง แยกไข่แดงออก กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา พริกชี้ฟ้าหรือพริกสดหั่นแฉลบ หนึ่งถึงสอง เม็ด เพิ่มความเผ็ดตามชอบ ต้นหอมหั่นท่อน หนึ่ง ต้น น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ วิธีทำ เตรียมไข่เค็มนำไข่แดงของไข่เค็มมายีให้ละเอียด ถ้าชอบรสเข้มข้น สามารถใส่ไข่ขาวลงไปเล็กน้อย ลวกปลาหมึกตั้งน้ำให้เดือดใส่ปลาหมึกลงไปลวกประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีแล้วตักขึ้นพักไว้ เพื่อให้เนื้อเด้งและไม่คาว ผัดเครื่องปรุงตั้งกระทะใส่น้ำมันเพื่อใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมตามด้วยไข่แดงเค็มยีให้แตกแล้วผัดจนไข่เค็มละลายเป็นครีม ปรุงรสใส่ซอสหอยนางรมน้ำปลาน้ำตาล และน้ำเปล่าเล็กน้อยผัดให้เข้ากัน ใส่ปลาหมึกใส่ปลาหมึกที่ลวกไว้ลงไปผัดคลุกเคล้ากับซอสให้ทั่ว เพิ่มสีสันใส่พริกชี้ฟ้าและต้นหอมผัดต่ออีกประมาณ สิบ วินาทีแล้วปิดไฟ ตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ